สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางการแพทย์ การแพทย์แผนไทย สุขภาพสมุนไพรกับหมอพิเชษฐ์ในทางการแพทย์แผนไทยนะครับ เราเรียกโรค Myofascial Pain Syndrome บริเวณที่ผมเป็นตัวอย่างของผมเนี่ยเป็นสะบัก เป็นสะบัก เป็นบริเวณหลังส่วนบนเนี่ยนะครับนะ ส่วนบนตรงนี้นะครับ อาจจะตึงบ่าตึงไหล่ด้วยเนี่ยนะครับ เราจะเรียกโรคนี้ว่าลมปลายปัตคาต สัญญาณสี่หลัง หรือลมปลายปัตคาตหลังสัญญาณสี่ปกติแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดเฉพาะสัญญาณสี่แต่มันอาจจะเกิดสูงขึ้นไปนะสูงขึ้นไปอีกไปจนถึงข้างบนเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณห้าร่วมด้วยก็ได้ ถ้าสัญญาณห้าเนี่ยมันก็จะไปถึงหูถึงขมับนะบางคนออกตาก็ได้นะครับ บางคนอาจจะเกิดร่วมกับโรคเกาหลังไม่ได้นะครับนะแขนติดตึงนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะปลดตะขอเสื้อในเองไม่ค่อยจะได้ใส่ตะขอเสื้อในเองไม่ค่อยจะได้มีข้อไหล่ติดนะครับนะหรืออาจจะเกิดรวมๆกันก็ได้ คนโบราณมักจะเรียกอาการสไตล์นี้ว่าสะบักจมอะนะสะบักจมเป็นคำรวมๆนะเป็นคำรวมๆเรียกอาการร่วมๆกันอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าไอ้ลมปลายปัตคาตสัญญาณสี่สัญญาณห้าแล้วก็อาจจะมีข้อไหล่ติดด้วยนะก็จะเรียกรวมๆกันไปเลยว่า สะบักจมนะครับเรียกว่าสะบักจมนี้ก็ได้นะครับซึ่งอาการที่เป็นเนี่ยก็จะปวดบริเวณด้านล่างของ ก้านคอล่างของก้านคอในก้านคอใช่ไหมล่างก้านคอมันก็ไปแถวแถว สะบักนะครับแถวสะบักนะครับคือปวดร้าวบริเวณคอบ่าลงสะบักแล้วก็ร้าวบางคนก็ร้าวปวดร้าวนะไม่ได้ปวดชานะปวดร้าวลงแขนท่อนบนนะไปจนถึงนิ้วหัวแม่มือหรือนิ้วชี้ก็ได้แล้วบางคนก็รู้สึกปวดจนแขนมันไม่อยากแม่แขนจะเหมือนแขนจะไม่ค่อยมีกำลังก็ได้นะบางคนก็อาจจะร่วมกับการมีหายใจขัดหายใจไม่เต็มอิ่มก็ได้ด้วยบางคนก็มีอาการคอแข็งเพราะมันตึงนะมันตึงมันก็มีอาการคอแข็ง ซึ่งสำคัญก็คือว่าอาการที่เป็นเนี่ยมันอาจจะ คล้ายๆกับอาการของรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทที่ออกมาบริเวณคอก็ได้เขาเรียกว่า herniated disc disc ก็คือ intervertebral disc ก็คือ เป็นหมอนรองข้อกระดูกบนกับข้อกระล่างหมอนรองกระดูกนี่มันจะคล้ายๆเป็นเจลแคปซูลที่มันใส่เจลอยู่มันจะมันจะลดแรงกระแทกมันจะแต่บางทีเนี่ยมันปริ้นออกมาเนี่ยมันปริ้นไอ้ข้างส่วนที่เป็นเจลข้างในมันปริ้นออกมายื่นออกมามันก็มากดทับรากประสาทที่ออกมาสองข้างของกระดูกสันหลังอันนี้เขาก็เรียกว่าหมอนรองกระดูกเคลื่อน นะหมอนรองกระดูกคอเคลื่อนออกมาทับเส้นประสาทนี่ก็จะชัดเจนนะมันจะมีอาการชา อาการปวดอาการชาประกอบด้วยชัดเจนเพราะมันมีการทับเส้นประสาทแล้วบางทีก็จะทำให้เกิดการอ่อนแรงนะเหมือนไม่มีแรงนะไม่มีแรงที่จะยกนะครับตรงนี้ไม่มีแรงที่จะใช้แขนใช้มือนะครับหรืออีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าในคนผู้มีอายุเนี่ยอาจจะมีกระดูกสันหลังบริเวณคอเริ่มเสื่อมเสื่อมปุ๊บเนี่ยกระดูกสันหลังเราเนี่ยพอมันเสื่อมมันก็ความแข็งแรงมันลดลงเนี่ยธรรมชาติมันจะเอานะฮะหินปูนนะนะไปพอกกันนะมันก็จะพอกทำให้กระดูกมันมันหนาขึ้นนะหรือแบบมันโค้งมันแหลมออกมามันก็จะไปกดทับเส้นประสาทก็เรียกกระดูกคอเสื่อมทับเส้นประสาทอย่างเงี้ยนะก็เกิดขึ้นได้อันนี้เราก็ต้องแยกออกว่าถ้าเป็นลมปลายปัตคาต มันจะไม่เกี่ยวกับเส้นประสาทไม่เกี่ยวกับกระดูกและข้อ นะฮะตัวที่จะเกี่ยวกับกระดูกและข้อเนี่ยเขาเรียกว่าลำบอง นะเขาเรียกว่าลำบอง นะซึ่งก็คือข้ออักเสบนั่นเองอะแต่ถ้าเป็นข้ออักเสบที่เกิดจากการติดเชื้อแพทย์แผนปัจจุบันเขาเรียก septic arthritis นะข้ออักเสบจากการติดเชื้อแบคทีเรียมันจะโอ้โหไข้สูงหนาวสั่นข้อปวดบวมแดงร้อนมากมีหนองในข้อพวกนี้เขาจะเรียกไข้ลำบอง แต่ถ้าเป็นการอักเสบที่ไม่เกี่ยวกับการติดเชื้อเขาก็จะเรียกว่าลำบองเฉยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่แตกต่างกันไปแต่ถ้าเป็นกล้ามเนื้ออักเสบนะมีบวมแดงร้อนของกล้ามเนื้อนะร้อนชัดเจนนะมีการอักเสบของกล้ามเนื้ออันนี้เขาจะเรียกว่าลมปราบ ลมปราบนะครับนะแต่ถ้าเป็นข้ออักเสบหรือลำบองบริเวณข้อเท้าบริเวณข้อเข่าเขาจะมีชื่อเรียกเฉพาะเขาก็อาจจะไม่ค่อยเรียกลำบองละเขาจะเรียกว่าลมจับโปง อ่าก็ข้อเสื่อมที่เข่า นะข้อเข่าเสื่อมก็ลมจับโปงเข่า ข้อเข่าเสื่อมที่ข้อเท้าก็เรียกว่าลมจับโปงข้อเท้าเป็นข้อต่อที่มีการรับน้ำหนักมากๆนะครับตรงนี้ก็จะมีชื่อเรียกเฉพาะว่าลมจับโปงแล้วลมจับโปงเนี่ยก็ถ้ามีการอักเสบแบบฉับพลันมีปวดบวมแดงร้อน มันก็จะมีน้ำในข้อเยอะเขาก็จะเรียกลมจับโปงน้ำ แต่ถ้าเป็นเรื้อรังนะน้ำในข้อไม่เยอะข้อแห้งข้อฝืดแล้วอันนี้เขาก็จะเรียกว่าลมจับโปงแห้งนะครับนะมีน้ำกับแห้งคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเนาะก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งนะแต่นี่มันเป็นชื่อโรคนะเป็นโรคลมก็คือโรคลมก็คือเป็นการผิดปกติ จากการที่ธาตุลมผิดปกติแล้วทำให้เกิดการเสื่อมสลายของข้อของผิวข้อก็เกิดโรคที่เกิดความผิดปกติพอโรคที่มีสาเหตุต้นหรือสาเหตุเริ่มต้นนะเรียกสมุฏฐานเนี่ยนะสมุฏฐานหรือสมุฏฐานวินิจฉัยเป็นธาตุลมสมุฏฐานหรือวายโยสมุฏฐานเนี่ยเขาก็จะเรียกชื่อนี้ว่าโรคลมนะโรคลมนะแต่เขาจะตัดคำว่าโรคออกเพราะลมเนี่ยให้แทนไปเลยเช่นลมปลายปัตคาตที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยนะก็โรคลมนะครับลมจับโปงก็เรียกโรคลมเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นลำบองเนี่ยมันจะเป็นการอักเสบ ของข้อแต่ถ้าเป็นลมปราบมันจะเป็นการอักเสบของกล้ามเนื้ออันนี้ก็คือความแตกต่างกันของคำที่ใช้ในทางการแพทย์แผนไทยครับ ทีนี้สาเหตุล่ะในทางการแพทย์แผนไทยมองอย่างนี้ครับว่าสาเหตุมันเกิดจากการที่กล้ามเนื้อบ่ากล้ามเนื้อไหล่เราเนี่ยนะครับมันอยู่ในท่าทางที่ไม่เหมาะสมเป็นเวลานานๆนะถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือทำงาน เสมียนเขียนหนังสือใช่ไหมสมัยนี้ทุกคนไม่ได้เขียนหนังสือแต่แต่นั่งนะนั่งพิมพ์นะนั่งพิมพ์พิมพ์ดีดพิมพ์คอมพิวเตอร์นะติดต่อกันนานๆหลายชั่วโมงนะครับนะบางคนก็ไปนอนหลับในท่าที่ ศีรษะแหงนหน้าแหงนเกินไปบางคนก็มีการใช้กล้ามเนื้อนะมีกล้ามเนื้อที่ถูกใช้งานมากเกินไปเช่นการเล่นกีฬาบางอย่างที่ใช้เช่นตีเทนนิส ซ้ำๆนะ ใช้ซ้ำๆกันมากเกินไป แล้วก็บางคนก็อาจจะเกิดภาวะที่เกิดความตึงเครียดทางจิตใจก็จะทำให้เกิดอาการของลมปลายปัตคาตสัญญาณสี่หลังหรือลมปลายปัตคาตหลังสัญญาณสี่ได้นะครับพอไปถึงเนี่ยแพทย์แผนไทยเราก็จะตรวจครับก็จะตรวจยังไงครับอ่ะก็เลยให้ ก้มหน้าคางชิดอกดูซิทำได้เปล่าเนี่ยทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็คลำดูกล้ามเนื้อบ่ากล้ามเนื้อต้นคอมีแข็งเกร็งไหมนะครับ แล้วก็ลองให้เงยหน้ามองเพดานซิให้แหงนหน้ามองเพดานดูนะครับดูที่ว่าโหนกแก้มเนี่ยมันเป็นยังไงมันเท่ากันไหมนะครับนะ แล้วก็ข้างที่เป็นเช่นผมเป็นข้างขวาใช่ไหมผมเป็นข้างขวาแล้วโหนกแก้มข้างขวามันเป็นยังไงมันสูงหรือต่ำกว่า นะข้างที่เป็นเนี่ยมันสูงหรือต่ำกว่าเขาอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยบอกด้วยว่า ถ้าไอ้ข้างที่เป็นสูง ไอ้ข้างที่เป็นสูงเนี่ยก็แสดงว่ามันมีพังผืดหรือมีหินปูนมาเกาะบริเวณกระดูกนะแต่ถ้าโหนกแก้มไอ้ข้างที่เป็นเนี่ยมันต่ำนะครับก็แสดงว่า มันมีความผิดปกติของหมอนรองกระดูก หรือหมอนรองกระดูกทรุดตัวประกอบไปด้วยนะครับอันนี้ก็จะทำให้การนวดจุดที่เน้นหรือจุดสัญญาณที่เน้นก็จะแตกต่าง กันไปนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือลองให้เอียงคอเอาหูชิด หูแนบชิดทำได้ไหมนะครับ หูชิดไหล่ซ้ายไหล่ขวา ซึ่งไอ้ข้างที่เป็นมันมักจะทำไม่ค่อยได้นะมันจะตึง ทำไม่ค่อยได้นะครับแต่ผมไม่ได้เป็นมากขนาดนั้นก็ยังทำได้ปกติตอนที่เป็นนะนะก็ยังก็ยังไม่ไม่ได้มันไม่จำเป็นว่าระยะ อาการคืออาการที่เป็นมันอาจจะมากน้อยไม่ไม่ได้เท่ากันก็ได้หรือหันหน้าไป หันไปอย่างเงี้ยเป็นการทดสอบว่ามันมีการตึงมากหรือตึงน้อยนะครับนะก็จะเป็นตัวบอกนะครับหรือดูซิว่าเรานั่งคนนั่งเขาคอเอียงไหมยืดไม่ได้นั่งคอเอียงเอียงข้างใดข้างหนึ่งหรือเปล่านะครับนะแล้วก็ลองดูซิระดับของสะบักสองข้างเนี่ยเป็นยังไงนะครับนะลองคลำกล้ามเนื้อบริเวณบ่าบริเวณไหล่บริเวณต้นคอสองข้างซิมันตึงมันมีก้อนมันมีจุดกดเจ็บไหมอย่างที่ผมว่าโอ้บริเวณบ่าบริเวณสะบักเนี่ยมันมีจุดกดเจ็บจุดหนึ่งนะเป็นจุดกดเจ็บที่ชัดเจนเลยนะครับนะอันนี้ก็เป็นการตรวจว่าเป็นโรคลมปลายปัตคาตสัญญาณสี่หลังหรือเป็นอันอื่นประกอบด้วยร่วมด้วยเพื่อที่จะทำให้การรักษามันครอบคลุมครบถ้วนสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ